วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวปูจะมาพาทำตัวพวงแปดเหลี่ยมแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ตัวมาลัยแปดเหลี่ยมนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ เราจะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ ริบบิ้นเบอร์2เราจะใช้ทั้งหมด4เส้นค่ะ แบบนี้ ความยาวถ้าเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เราจะถักได้ประมาณ7นิ้ว อันนี้ตัดริบบิ้นที่90นิ้วนะคะ ตัด90นิ้วจะได้เท่านี้ เราสามารถต่อริบบิ้นได้นะคะ ใช้เทปใส่แปะต่อได้เลย เรายังไม่ต้องตัดยาวนะคะ เราใช้วิธีการต่อเอาก็ได้นะ แล้วแต่ถนัดนะคะ เมื่อเราได้มาทั้ง4เส้นแล้ว เราก็ กะไว้ประมาณสัก2ข้อนิ้วเรานะคะ2ข้อนิ้ว แล้วก็พับทบไปด้านหลัง แบบนี้ ให้เส้นด้านสั้นอยู่ข้างล่างนะคะ เส้นสั้นอยู่ข้างหลังนะ เอาเส้นที่2ค่ะ ครอบเส้นที่1ไปแบบนี้ เส้นที่3ค่ะ วางลงไปแบบนี้เลย เส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้าด้านข้างตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาเส้นสั้น สอดกลับไปด้านหลัง ขัดฐานนะคะ เราขัดฐานแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราจะจับเส้นด้านล่างค่ะ เส้นด้านล่างตรงนี้ พับไขว้ เฉียงแบบนี้นะคะ เส้นที่2พับไปค่ะ แล้วก็เส้นที่3เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะสอดลงมาตรงนี้ หมุนได้นะคะ ถ้าริบบิ้นเรายาว เราจะใช้วิธีการจับอย่างนี้นะคะ จับอย่างนี้แล้วก็สอดเข้าไปได้เลย พอริบบิ้นเราค่อนข้างที่จะยาวนิดนึง ได้แบบนี้แล้วก็ทำไปเหมือนเดิมค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะพับไขว้ค่ะ เหมือนเดิมเลย 1 2ค่ะ เส้นที่3แล้วก็ เส้นที่4 แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้ว อันนี้เราก็จะได้เป็นชั้นหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดครบ8เหลี่ยมแล้ว ต่อไปเราก็พับไขว้เหมือนเดิมค่ะ เฉียงขึ้นไปในลักษณะเดิมเลย เส้นที่2 เส้นที่3แล้วก็เส้นที่4ค่ะ ชึบ แล้วก็ไขว้ไปเลย 1 2 3 4 ชึบ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเพิ่มชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย เขาก็จะเพิ่มชั้นขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็ทำจนสุดความยาวของริบบิ้นเลยนะคะ ถ้าเราจะเพิ่ม เราก็ใช้เทปใสแปะต่อได้เลย แล้วก็ถักต่อได้เลยนะคะ ทำต่อได้เลย แบบนี้นะคะ ส่วนวิธีเก็บงานเราก็แปะเทปใสได้เลยนะคะ ตรงนี้ เวลาเราจะเก็บงานเราก็แปะเทปใสลงไปแล้วเราก็ตัด ทิ้งแบบนี้ไปได้เลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ เล็กใหญ่ปรับได้เลยนะคะ ชอบเล็กชอบใหญ่เนาะ ได้แบบนี้ค่ะ ตัวของเขาก็จะยืดได้นิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ เวลาประกอบเป็นพวงเราก็ ยิงกาวลงไปแล้วก็ติดได้เลยค่ะ ยิงกาวไปได้เลยนะคะ แล้วก็ ติดลงไปได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะหนีบๆไว้นะคะ หนีบๆไว้ให้เขาติดๆกันไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับตัวพวงมาลัยแปดเหลี่ยมของเราแบบนี้ลองทำตามกันดูนะคะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ